ค่ะและช่วงนี้นะคะเราก็มาเริ่มสแกนข่าวบันเทิงกันเลยดีกว่านะคะก็มาเริ่มกันที่คมชัดลึกค่ะก็เป็นข่าวของ
ครับครับ
การประกาศรางวัลสุพรรณหงส์นะคะซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วค่ะ
ครับ
ก็ประกาศรางวัลกันไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเราก็มาบอกกันเลยดีกว่านะว่าใครได้รางวัลอะไรกันบ้างนะคะสำหรับรางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะก็ได้แก่สาวคริสหอวังค่ะจากภาพยนตร์เรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอนะคะ
ว่าใครได้อะไรกันบ้างนะ ครับ
แล้วก็ผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะก็ได้แก่ปรเมศน้อยอ่ำค่ะจากภาพยนตร์เรื่องสามชุกขอเพียงโอกาสอีกสักครั้งนะคะแล้วก็ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะก็ได้แก่คุณก้องเกียรติโขมสิรินะคะจากภาพยนตร์เรื่องเฉือนส่วนภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะก็ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง October Sonata รักที่รอคอยค่ะและพี่บอยพิษณุนะคะก็ได้เอ่อนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมจากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อืม สมทบชายยอดเยี่ยม โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงแล้วก็คนทำภาพยนตร์นะคะสำหรับรางวัลต่างๆที่ได้รับกันมานะคะตลอดทุกๆปีนะคะแล้วก็มาต่อกันที่ข่าวนี้
ครับ ครับ ดีมากครับ